สวัสดีค่ะ มาพบกับสุรดาอีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา easy simple but yummy วันนี้นำเสนอเมนู ลาบอีกะปูนาพี่น้องเคยกินบ่จ้า นี่ ลาบอีกะปูนาใส่บักกอกพี่น้อง อันนี้ไข่ดาวไข่เจียว <laughs> ไข่ทอดพี่น้องจ้า มามาไผบ่ได้กินลาบอีกะปูโดน มากินกับสุรดาเด้อจ้าเนี่ย มีข้าวเหนียวมาด้วย sticky rice homemade from little crab but no bone no very yummy มาลงมือกินกันเลยจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้องจ้ากดกระดิ่งติ้งติ้งให้นำแน่ค่ะ ไปลงมือกินกันเลยจ้าพี่น้องมามาข้าวเหนียวห่อนๆหยิบเลยก่อนผักก็มีเหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างหัวหอมไอหอมแล้วก็ผักชีพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันเลยจ้าขออนุญาตเอาขาขึ้นนั้นปวดขาพี่น้องมาพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วจ้าลาบอีกะปู บางคนเพิ่นบ่เข้าใจว่าลาบกะปู มันกินได้อยู่ติเพิ่นบ่เข้าใจพี่น้องเพิ่นนึกว่าเอาเบิดทั้งกระดองบ่แม่นเด้อจ้าเฮาต้องตำตำแล้วก็กรองเอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อบางคนเพิ่นบ่รู้อีหลี เพิ่นเข้าใจว่าเอาเบิดกระดองเลิศอ่ะพี่น้องผักชีลาวเข้ากันกึบๆพี่น้องอย่าเลยแมงวันเผ็ดคักเลยพี่น้องไข่เจียวอู้หอนๆพี่น้องอย่ามาให้ไกลพี่น้องร้อนๆอยู่ออมเล็ตหอมหวาน ผักหอมสดหวานเลิศไทยโฮมเมด เลิศมาก ผักก็สิซื้อจากชาวไร่ชาวนาตามบ้านเฮาเด้อพี่น้อง แต่จักเพิ่นสิใส่ปุ๋ยหยังเนาะ งามโพด ถามเพิ่นอยู่ว่าเจ้าใส่ปุ๋ยหยังมันคืองามแท้ แล้วหยังก็กินหมดพี่น้อง เจ้าของปลูกบ่ได้กิน มันมันพี่น้อง กับปูมันกับ ใบผักหอม แมงวันกัดคักแน่ ไข่ทอดก็แซ่บพี่น้อง ไข่เจียวก็ยัมมี่ ออมเล็ต สามหน่วยเด้อพี่น้อง มึง ย่านบ่อิ่ม ตุ้ยลาบปูด้วย มาเด้อจ้า ผู้ใดบ่ได้กินโดน เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม แมงวันพี่น้อง เลิศ เลิศมาก คัก แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่น คาแต่แว่นตา หากแต่บ่ได้ตกลงมาก็คาแต่แว่นตา เลิศมาก มาเด้อจ้าผู้อยู่ทางไกล ลาบอีกระปู เมนูนี่ต่างประเทศบ่ได้กินแต่แท้พี่น้อง ถ้าปูดองอาจจะได้กินเนาะปูนาดอง จักหน่อยก็สิมีละวะเนาะ คนทันสมัย เฮ็ดเนื้ออีกระปูนา <laughs> ส่งออกนอก บ่แน่เด้พี่น้อง สมัยตะกี้ หัวหล่อปลาร้าส่งออกนอก ตอนนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ คัก น้ำปลาร้าดังคัก แต่ละลาย ลาบปู Delicious เพิ่นบอกว่าก่อนสิว่า delicious ได้ต้องอาหาร 5 ดาว แต่มัน 5 ดาวสำหรับเรา อาจจะไม่มีดาวสำหรับใครเลย แต่สำหรับเรา 5 ดาว Five star food for me. โหดโพด หอมก็หวาน พอละพี่น้องมื้อนี้ กินหลายครับ บอกเลยว่า super yummy อากาศครึมๆ นี่เลยดอก ขออนุญาตนะคะ ขอประทานอภัย ขีดตัวเอาอีกจักน้อยกัน <laughs> พอจริงๆพอจริงๆ คักนะพี่น้อง คัก ทอดไข่กับคัก กินร้อนๆกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวแซ่บเบิดพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก ยุงกัด คำสุดท้ายเป็นไง <laughs> คำติด last bite last little bite <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมสุรดานะคะ พี่น้องจ๋าสุรดา Channel พี่น้อง See you next clip video. Thank you for watching. Have a nice day. ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนพี่น้องสบายดีบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย